ถ้าเตะกันอย่างนี้นะครับ ผมว่าไปต่อยมวยดีกว่าวะ ก็จบกันไปนะครับสำหรับฟุตบอลคิงคัพนะครับครั้งที่ห้าสิบเอ็ดนะ ที่กาญจนบุรีนะครับก็ทีมชาติไทยครับเป็นรองแชมป์ ที่เรียกได้ว่า มันมี เหตุการณ์อื่นที่ มันน่าสนใจยิ่งกว่าการที่เราเป็นรองแชมป์ครั้งนี้นะครับแล้วก็การที่เป็นแชมป์ของอิรักด้วยนะครับก็ มีอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปและเล่าให้ฟังในแบบของเทพดนย์หลังเกม ทีมชาติไทยของเราก็มาไกลสุดนะครับเป็นรอบชิงนะครับก็ทำตามเป้าผ่านฟิจิมาไม่ได้ยากเย็นเท่าไหร่นะ จะมาถึงวันรอบชิงครับ เมื่อวานนะครับก็วันที่เจ็ดกันยาเนาะ ทีมชาติไทยมีคิวลงเตะกับอิรักครับทีมอันดับห้าสิบแปดของโลกนะทุกคนอย่าลืมประเด็นนี้ไปนะครับว่าอิรักเนี่ยเขาอันดับแรงกิ้งสูงกว่าเรานะครับผมดูเกมเมื่อวานผมลืม อันดับของอิรักไปเลยจึงทำให้เอ้ยทีมชาติเรามันเล่นดีนะสู้ได้นะครับทุกคนแค่ ฟุตบอลนัดชิงครับมันเป็นเสน่ห์ของฟุตบอลนัดเดียวเลยทีมใหญ่ทีมเล็กเจอกันเนี่ยคุณสามารถ พลิกบทบาทการเป็นผู้ชนะผู้แพ้ได้เพียงในเสี้ยววิเลยครับเมื่อคืนนะครับผู้ชนะเป็นของอิรัก จังหวะโป้งเป็นบัญชีเดียวของเขานะครับที่เทียบกับเราทำมาทั้งเกมก็ อิรักทำได้ดีกว่าในจังหวะสุดท้ายนะครับก็เขาคมกว่าชนะไปแบบ ไม่มีข้อกังขาเลย แต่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 นะครับ เหตุการณ์เนี่ยสิ่งที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับโลกฟุตบอลนะครับก็คือ การเข้าสกัดแบบไร้น้ำใจนักกีฬาผมขอพูดเลยนะว่าทำงี้ไปต่อยมวยเถอะ <laughs> หรือไปเตะตะกร้อรักบี้ดีกว่านะครับแต่พี่จะเล่นหวดทั้งขนาดนี้นะครับเอ่อมวยไทยคิกบ็อกซิ่งไปเลยอะไรเงี้ย มันไม่ควรจะเกิดขึ้นครับสิ่งนี้นักฟุตบอลกีฬาด้วยกันนะครับสิ่งที่ทำมาหากินของพวกคุณเนี่ยมันคือขานะครับแล้วคุณไปเล่นหวดขาเพื่อร่วมอาชีพอย่างนั้นนะผมมองว่าเจตนามันทำร้ายครับมันไม่ดีนะครับการที่คุณมาเล่นมาเตะใส่นักเตะไทยอย่างเงี้ยแล้วยิ่งเป็นชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับพี่เจสไตล์การเล่นพี่เจนะครับมันชวนทะเลาะอยู่แล้วครับนักเตะสายพริ้วนักเตะ มีคุณสมบัติทักษะที่ดีประมาณนี้ครับสายลากเลื้อยเนี่ยจะโดนพวกเนี่ยเลาะข้อเท้าอยู่เป็นประจำแต่ผมไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับนักเตะไทยของเรานะครับ เสียใจครับ ทีมอันนี้ล่ะผมจะมาพูดประเด็นนี้ดีกว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตลอด เก้าสิบ นาทีของเรานะครับก็เริ่มเกมมาครับมาซาฮาระอิชิก็ วางหมากมาเซอร์ไพรส์พวกเราเหมือนกันนะครับที่เลือกใช้กองหน้าตัวจริงลงไป สามคนนะครับหน้าเป้าของไทยเราที่เรียกไปติดวันนี้ลงสนามครบหมดนะครับ ปรเมศวร์ อาจวิไล สุภชัยใจเด็ด แล้วก็ธีรศักดิ์เผยพิมาย สามคนนะครับลงไปทำหน้าที่ของตัวเองพร้อมกันหมด โดยที่แบ่ง part กันออกไปครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียกัน ตามไป ปรเมศวร์ อาจวิไลครับลงไปเล่นในตำแหน่งเอ่อปีก สุภชัยใจเด็ดยืนค้ำหน้าเป้าส่วนธีรศักดิ์เผยพิมายก็ยืนปีกครับทั้งที่สามคนนี้เป็นหน้าเป้าหมดเลยนะครับสุภโชคสารชาติก็คุมเกมแดนกลาง ปั้นเกมกับมันจะเป็นเจมส์เดวิสนะครับมีตัวตัดเกมเป็นพีรนฉ่ำรัศมีนะครับ คอยตัดเกม เริ่มเกมมาครับเป็นเขานะครับที่กดใส่เราเยอะมากวันนี้เสียลูกเตะมุมดีแค่ไหนครับที่ตลอดทั้งครึ่งแรกแล้วก็ช่วงเวลาแรกนะครับไม่โดนประตูจาก ลูกเตะมุมเลยนะฮะที่เขาบอมใส่เราส่วนสูงนะครับไทยเป็นรองมากเลยครับยืนยัดกันไปจนจบครึ่งแรกเริ่มครึ่งหลังมาไทยเกมดูดีขึ้นครับไทยคุมเกมได้อยู่หมัดเลยครับผมฝนตกมาปลอยปลายเราน่าจะชินสนามมากกว่าเขานะครับ อิรักก็เล่นตามเกมครับมีบุกสวนมาบ้างไทยเรามีโอกาสจะจับประมาณ สองสาม ครั้ง ให้ผมนับนะ สุดท้ายครับปัญหามันเกิดที่ตัวเราเองนะครับความไม่เฉียบคมการปั้นเกมของเจมส์เดวิสวันนี้แทงหลุด เป็นช่องเลยยังไม่ได้สักทีนะครับความกดดันเนี่ยครับมันก็ทวีคูณขึ้นเรื่อยๆนะครับเสียงเชียร์ในไทยเนี่ยมันปลุกเร้าดีนะวันนี้ขอชมนะครับแฟนบอลกาญจนบุรีนะครับ บอลจากอิรักครับเปิดเข้ามากองหน้าเขาลอยตัวหม่งกองหน้าเจ้าปัญหาคนดีคนเดิมนั่นแหละครับหมายเลขสิบ ของอิรักครับ ผมไม่อยากจำชื่อเขาเลยเอาจริงนะ เอาว่าหมายเลขสิบของอิรักครับกองหน้า ตัวจี๊ดของเขาก็หม่งเข้าไป สวมบทบาทฮีโร่ครับ ตอนนั้นคือคงคิดว่าทีมชาติไทยก็ผ่อนเกมลงไปเยอะเลยนะครับเรามาโดน ลูกที่เผลอดีกว่าอาจจะไม่ที่เผลอครับแต่ว่ามันก็เป็นเอ่อต้องชมเขาด้วยนะครับอิรักในช่วงเวลานั้นเขาทำเกมมาก็ตามสเต็ปฟุตบอลครับ เปิดออกมาเปิดมาเปิดหม่งนะครับถ้าเล่นเกมว่าสายนี้เปิดหม่งแล้วมันโป้งเดียวมันจอดเลยครับ ฟุตบอลนัดเดียวด้วยมันพลิก สถานการณ์ได้อยู่แล้วครับเราก็สามารถเป็นแชมป์ได้ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับวิธีการแล้วก็จังหวะฟุตบอลครับเราทำไม่ได้เรามีโอกาสตรงนั้นก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ในจุดนี้ไปนะครับแล้วก็ไปแก้กันใหม่แต่ส่วนที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับมันคือเรื่องของน้ำใจในกีฬาและสปิริต ทีมชาติอิรักครับนำทีมชาติไทยไปแล้วในช่วงเวลานั้นก็ เขาสามารถคุมเกมทั้งหมดได้นะครับจะเลือกเล่นแบบว่า ลุกหนักต่อเพื่อต่อฝาโลงเราเขาจะค่อยๆเพรสขึ้นมาเขาจะเล่นแบบ กวนๆหน่อยถ่วงเวลายื้อเพราะว่าเขาสามารถเขาสามารถคุมเกมเราได้หมดครับ แต่สิ่งที่เขาเลือกทำในจังหวะที่ ฟุตบอลไทยได้เปรียบคือการเข้าสกัดของกองหน้าของเขา ผมไม่รู้นะครับว่าในใจเขาคิดอะไรอยู่แต่การเล่นแบบนั้นนะครับ มันไม่ใช่หน้าที่ของกองหน้าที่จะต้องทำขนาดนั้นด้วยซ้ำนะครับ บางทีกองหลังนะ เอ่อ มันก็ไม่เคยเห็นว่าจะเข้าหนักขนาดนี้นะครับ ในฟุตบอลระดับสูง ผมกล้าพูดเลยในฟุตบอลระดับสูงเนี่ย อย่างน้อยครับคนที่เข้าหนักจนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วกัน การเข้าหนักแบบถึงขั้นขาหัก อะไรแบบเนี้ยเอ่อถ้าผมนึกไวๆก็ซอนฮึงมินนะครับ สีหน้าสีตาเขาช็อกกับเหตุการณ์ที่เขาทำเพื่อนร่วมทีมเขาเจ็บนะครับ ก็ แต่เบอร์สิบครับ ของอิรัก เดินไม่ได้เดินดิตอนนั้นมันเป็นจังหวะฟุตบอลนะครับ ไทยน่าจะได้ฟาวล์แล้วชนาธิปพยายามกดบอลเล่นเร็วครับ เขาเดินเข้ามาเตะเราแบบว่าชนิดที่ว่าโอ้โหเพาะเข้าไปครับ เดือดทั้งสนามครับ ใบแดงนี่อาจารย์ชูมาแต่ไกลเลยนะครับ ก็ถ้าไม่ใช่ใบแดงแล้วผมไม่รู้ว่าไงนะครับ กรรมการก็ไล่ออก สิ่งที่มันตามมานั้นก็เกิดเหตุการณ์ตะลุมบอลกันขึ้นนะครับ ในช่วงเวลาแบบท้ายเกมแล้วนะครับทดเวลาก็หมดไปแล้วด้วย เก้าสิบ กว่า ทีมชาติไทยเราโดนข่มเหงด้าน พฤติกรรมแบบนี้ ซึ่งมันไม่สมควรครับ คนไทยนะครับ แพ้ผมเชื่อได้เลยว่าทุกคนยอมรับได้ วันนี้เราเราแพ้เราต้องกลับมามองตัวเอง แต่ว่าการที่แพ้แล้วมันเกิดเหตุการณ์เงี้ย พูดเรื่องเนี้ยมันไม่มีใครพูดว่าทีมชาติไทยแพ้หรอกครับ มันไปพูดเรื่องประเด็น สปิริตนี้มากกว่า ก็คือการที่คุณไม่ให้เกียรติเราในเรื่อง ศีลธรรมแบบนี้นะครับ ก็ ผมขอแล้วครับ อย่าไปเชิญเข้ามาเตะอีกนะครับ ก็ถ้ามันจะไปทดสอบฝีมือระดับโลกนะครับ ชาติอื่นมีเยอะแยะนะครับ กาบงกาบองก็เคยมาไทยแล้วนะครับ ไปเชิญเข้ามาครับ ประเทศนั้นนะครับ เชิญอังกฤษก็ได้ ถ้าทำได้นะ <laughs> อย่างที่ผมบอกไปเลยครับ ถ้าวันนี้เราแพ้ในเกมนะครับ ทุกคนยอมรับได้หมด อาจจะมีเสียงตบมือเล็กน้อยๆให้อิรักนะครับ เพราะว่าอันดับโลกเขาก็สูงกว่าเรา ทุกอย่างเขา เหนือกว่าเราหมดนะครับ ทั้งรูปร่างส่วนสูงวิธีการเล่น แต่ไทยเราสู้ได้ดีมากเลยนะครับ เมื่อวานนี้ผมขอชื่นชมเลย แต่เพียงแค่ว่าจังหวะจบสกอร์ของเรามันไม่คมเท่านั้นเองนะครับก็พัฒนากันต่อไปนะ แต่สิ่งหนึ่งเหนืออื่นใดนะครับ ก็ <coughs> ฝากด้วยนะครับ อิรัก เอ่อผมอยากให้มันมีบทลงโทษที่มันชัดเจนมากกว่านี้นะครับ การเล่นของผู้เล่นนะครับ มัน นอกเกมเกินไปครับ มันก็ไม่ได้เอ่อมีปะทะอะไรกันมาก่อนนะครับ เบอร์สิบกับชนาธิปผมไม่รู้เหมือนกันทำไมเขา ใส่หนักซะขนาดนั้นครับ ก็ เอาเป็นว่านะครับ จับตามอง อิชิต่อไปแล้วกันครับ กับฟุตบอลไทยของเรานะครับ แล้วก็ จะไปในทิศทางไหนนะครับ อิชิครับให้สัมภาษณ์ ประมาณว่าเรามีเวลาซ้อมเพียงหนึ่งสัปดาห์นะครับ หากได้เก็บตัวยาวต่อเนื่องเชื่อว่านักเตะไทยเนี่ยมีโอกาสไปต่อในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับ ครั้งต่อไปซึ่งสิ่งสำคัญนะครับ คือความร่วมมือจากทุกฝ่ายทั้งสมาคมสโมสรนักเตะสื่อมวลชนและแฟนบอลนะครับ เพื่อให้ทีมชาติไปถึงเป้าหมายนะครับ อิชิยังพูดนะครับว่าตอนนี้โครงสร้างของฟุตบอลไทยลีกเราเพิ่มโควต้าต่างชาติเข้ามาครับ มันเลยส่งผลถึง กองหน้าในไทยที่ ก็ยังเป็นปัญหากันอยู่เพราะว่าโค้ชส่วนใหญ่ในทีมฟุตบอลไทยเขาก็จะเลือกให้โอกาสนักเตะต่างชาติลงไปก่อนนะครับก็ กองหน้าที่ดีเรามีตั้งเยอะนะครับก็ ถ้าเราแสดงศักยภาพแบกต่างชาติได้ผมว่ายังไงเราสู้เขาได้แน่นอนครับก็ เอาเป็นว่านะครับจับตาดูอิชิต่อไปแล้วกันว่า จะยังไงต่อจะได้ไปต่อไหมมีเวลาทำทีมอีกเท่าไหร่นะครับ ไปติดตามกันดูครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับไลค์แชร์คอมเมนต์นะครับ พูดมาเลยนะครับว่าอยากได้ยินผมพูดเรื่องอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับลิเวอร์พูลฟุตบอลไทยฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประมาณนี้ครับก็ เทพดนย์ครับ ฝากช่องเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะก็สำหรับวันนี้ครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ